สิได้หรือยัง นี่ทุกคน เสร็จแล้ว เดี๋ยวเจ๊จะตักให้น้าเขานะ เจ๊จะตักให้น้าเขา เมื่อกี้ไปขอกระชายเข้ามา เดี๋ยวจะตักให้น้าเขาถ้วยนึง ตักตอนร้อนๆนี่แหละมัน เพราะว่าเจ๊ไม่คนเลยนะห้ามคนเด็ดขาดเลยแกงปลานะ แกงปลาทุกชนิดห้ามคนนะ มันจะคาวนะคะ เจ๊จะไม่คนเลยอ่ะ ได้แล้วอันนี้ไปส่งให้น้าเขาถ้วยนึง น้าข้างบ้านนี่แหละ น้าตาโห้ย เนี่ยทุกคน เห็นไหมน่าอร่อยไหมคะ เนี่ย เจ๊ยังเปิดแก๊สอยู่นะที่เจ๊ตักนะ เดี๋ยวปิดไว้เสร็จเรียบร้อยนะคะแกงส้มอร่อยมากเลย กลมกล่อม เดี๋ยวไปส่งของกัน เดี๋ยวไปส่งของนะก่อนนะเจ๊จะแกงส้มนะทุกคน แล้วก็เจ๊ก็จะโขลกนี่พอบุบๆนะแล้วก็กับหอมแดง ผักก็มีผักบุ้งกะหล่ำ ผักมีผักบุ้งกะหล่ำนะ กะหล่ำแครอท แล้วก็ถั่วหน่อยนึง เจ๊จะ โขลกให้มันบุบๆแล้วก็นี่แล้วก็พริกแกงนะพริกแกงใส่ตอนทำน้ำแกงส้ม เจ๊จะทุบอันนี้ให้มันบุบๆไม่ต้องแหลกมาก พอได้กลิ่นตัดคาว เจ๊จะแกงใส่ปลาช่อนนะทุกคน เดี๋ยวก็มี มันกระเทือนเจ๊ต้องย้ายที่ แกงส้มขาดกระชายไม่ได้นะทุกคน ก็มีน้ำมะขามเปียก เดี๋ยวมาดูตอนทำน้ำนะคะ รวมนะมีเครื่องแกงมันก็จะไปละลายกับ มะขามเปียกนะทุกคน เดี๋ยวอันนี้หลบไปก่อนนะผักเอาไว้นี่ก่อนเจ๊จะละลายไปในนี้นะ เดี๋ยวมันเป็นก้อนถ้าใส่ไปในหม้อเลยไม่ได้ต้องมาละลายก่อน เดี๋ยวคดนี่ใส่ไปเลย กระชายกับหอมแดงนะ เจ๊ตำพอบุบๆนะทุกคน เจ๊ไม่ตำเหลก เพราะว่าเครื่องแกงมันเหลกไปแล้วไงอันนี้มันตัวตัดคาวก็ใส่ไปในนี้ เดี๋ยวเจ๊จะคุเลคุเลก่อนคุเลมันเข้ากันแล้วก็ไปลงหม้อ คุเลให้เข้ากัน คุเลพริกแกงให้มันเข้ากันกับน้ำมะขามเปียก ใส่น้ำใส่ไปกับน้ำมะขามเปียกมะขามเปียกก็ใส่ไปเลย อันนี้มันเข้าตู้เย็นมันก็แข็งไงพริกแกง เราต้องใช้เวลาแป๊บนึง เราต้องทำน้ำแกงส้มก่อนผักไว้ทีหลังปลาไว้ทีหลังพอเดือดแล้วก็เอาปลาลง นี่นะทุกคนมันไม่ยากเลยแกงส้มเจ๊ชอบด้วยเจ๊ชอบกินแกงส้มแกงเทโพขอให้มา ชอบทานมาก กุเลกุเลอยู่นี่แหละให้มันละลายไปในน้ำ ปลาน้ำเดือดแล้วค่อยลงนะไม่งั้นคาวนะเจ๊จะเน้นไม่ให้คาวนะเจ๊จะตอนล้างเจ๊จะใส่ตอนล้างเจ๊จะใส่ไอ้เกลือนะทุกคนเพราะมันลื่นนะลื่นนะ เจ๊ทำโอ้โห กลัวมากกลัวมันลื่นแล้วแต่เวลาเราจะสับทีนี้ก่อนจะเจ๊เอาเกล็ดออกเจ๊ก็เอาอันนี้มาลูบแล้วเจ๊ค่อยหั่นมันก็เลยดีขึ้น แล้วเราค่อยล้างเมือกออก แล้วก็เอาน้ำเลย น้ำเปิดเต็มที่แรงเต็มที่เลยล้างเนี่ยให้มันเอี่ยมล้างเกลือแล้วก็ล้างเมือกออก เนี่ยทุกคน จะละลายหมดแล้ว กินไม่เผ็ดก็กินประมาณนี้แหละ สองตักนะ ทีนี้เราก็หันมาทำน้ำกันเลย นี่จะหันมาทำน้ำ นี่ก็ใส่ไปเลยนะ ใส่มาใกล้ๆ จะได้เห็นกันชัดๆเดี๋ยวเจ๊จะดึงอันนี้ขึ้นแป๊บนึง มันจะได้สูงเท่ากับหม้อ ใส่น้ำเครื่องแกงกระชายแล้วก็หอมแดงลงไป อันนี้มันเป็นน้ำมะขามเปียกนะ ใส่มะขามเปียก เจ๊จะให้เห็นชัดๆเลย ว่าเจ๊ปรุงอะไรไปมั่ง เปลี่ยนที่กันเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง แล้วขั้นตอนต่อไปก็เอาเกลือลง เจ๊ไม่ใส่น้ำปลาเจ๊จะใส่เกลือน้ำปลาถ้าใส่กับนิดนึงถ้าตอนมันจืดนะ เจ๊จะใช้เกลืออย่างเดียวนะทุกคนแกงส้มเจ๊จะใช้เกลืออย่างเดียว เอาผงนัวมา แกงส้มเจ๊ไม่ค่อยใส่น้ำปลา ผงนัว ใส่หลายใส่หลายใส่หน่อยใส่หน่อย แกงส้มไทย อันนี้ น้ำตาลนะ1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อน 4 ช้อนก่อนนะ5 ช้อนอ่ะเจ๊จะลง5 ช้อนนะ6 ช้อน เจ๊ชอบเปรี้ยวหวาน นี่ลง6 ช้อนนะ เรามาปิดฝาแล้วก็เรามาค่อยมาใส่ของนะทุกคนปิดฝาไว้แป๊บนึง ปิดฝาไว้แป๊บนึงให้น้ำมันเดือดนะ แล้วค่อยมาดูกัน เมื่อกี้เจ๊อุบเอาไว้ให้น้ำเดือดนะทุกคนเนี่ยน้ำเดือดพลาดเลยเนี่ย น้ำเดือดแล้วเจ๊จะใส่ปลาแล้วนะ เจ๊จะใส่ปลาด้วย ใส่ปลาใส่ผักลงไป น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาก่อน ทุกคน เนี่ยผักอันนี้เดี๋ยวเจ๊ คนก่อน เดี๋ยว ตั้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วปิดฝาแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวค่อย ให้มันเดือดแล้วผักมันยุบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อย มาดูกันเนาะ